สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เรามีไอเดียฮาโลวีนน่ารักน่ารักมาฝาก โดยเราจะมาสอนปั้นฟักทองเล็กๆแบบนี้จากดินโฟมกันค่ะ อันนี้เล็กมากเลยนะคะ ขนาดเท่านิ้วชี้ของเราเอง ส่วนตัวชอบอะไรเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่แล้ว นี้เราวางทิ้งไว้ให้แห้งครบ2ชั่วโมงแล้วค่ะ อุ๊ย โอเค สิ่งที่เราต้องมีนะคะก็คือดินโฟม สีส้มแล้วก็สีเขียว แล้วตัวนี้จะเป็นตัวช่วยของเราที่จะทำให้ฟักทองได้รูปร่างเหมือนจริงขึ้นค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดินโฟมสีส้มก่อนเลยแล้วกันนะ ใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้นิดเดียว แล้วเราก็จะนำมาปั้นเป็นลูกบอลก่อนค่ะโอเค ได้แล้วค่ะ เราก็จะบีบให้แบนลงมานิดนึง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวพลาสติกมาทำแบบนี้ค่ะ โดยจะทำให้เป็นร่องนะคะ รอบฟักทองเลย ตอนกดอาจจะค่อยๆกดไปนะคะ พยายามให้ได้ขนาดประมาณเท่าๆกันแล้วกันเนาะ ค่อยๆกะไปค่ะนี่นะคะได้แล้ว เราก็ได้ตัวฟักทองแล้ว จะใช้นิ้วบีบๆให้แบนลงไปอีกนิดนึง <laughs> สวยงามมากเลยทีเดียว ต่อไปเราก็จะใช้ดินโฟมสีเขียวนะคะ ใช้นิดเดียวเอามาทำเป็นส่วนขั้วของฟักทอง แล้วก็จะติดไว้ที่ด้านบนแบบนี้ ต่อไปเราก็จะทำใบฟักทองนะคะ โดยจะบีบให้แบน แล้วก็จะเอาไปติดที่ด้านล่างของฟักทองค่ะ นี่นะคะ จะทำแบบนี้สัก2ใบแล้วกันค่ะ น่าจะกำลังสวย อันนี้เราทำแบบติดด้านบนไปแล้วนะคะ เลยจะเปลี่ยนมาติดด้านล่างบ้าง เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว <laughs> โอเค เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มีฟักทองทั้งหมด 4 ลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหยิบมาแล้วซูมให้ดูกันชัดๆ อันนี้คืออันที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี้ค่ะ แล้วก็จะมีลูกอื่นๆที่ขนาดแตกต่างกันไปนะคะ มีขนาดกลาง มีขนาดอันเล็กจิ๋วอันนี้ น่ารักทีเดียว เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีลูกใหญ่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ